มื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยสิมาเปิดกล่องวัสดุพี่น้อง สั่งกล่องสั่งวัสดุ เครื่องดูดน้ำออกจากถังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ใหญ่สำรวยสิมาเปิดเบิ่งว่า ของที่เขาส่งมาให้มัน ชำรุดบ่ โอ้ย เสียงเขาโฆษณาอหย่างเนาะ ซาลาเปาร้อนๆว่าซั่นว่า บ่รู้ว่าสิ ชำรุดบ่พี่น้อง เคยสั่งของทางออนไลน์ของชำรุดหลายรอบแล้ว นี่จ้า เฮามาเปิดเบิ่งกัน ว่าของอยู่ข้างในมันเป็นจั่งใด แตรวแตรวมาออกมาแล้ว นี่จ้า เอา โอ้ย ขาตั้งล่มพี่น้อง ขาตั้งกล้องล่ม หัวสักทวนเลยเมื่อกี้ โอ้ยเนาะ โอ้ วิธีการใส่ก็มีแต่ภาษาอังกฤษ แต่ก็ลูกสาวเขาเคย เปิดให้เบิ่งอยู่ ยายสำรวยสิเฮ็ดเป็นบ่น้อ โอ้ ใส่บ่ถืกทางเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สิเอาทางดูดใส่จั่งใดเนาะ โอ้ย อันเก่าก็เอาไปถิ่ม ยังบ่ทันได้ สำรวยเบิ่งตัวอย่างอยู่ อันนี้สายชาร์จเพิ่น ไว้ถ้าชาร์จบัดเวลาแบตหมดเนาะ บัดเวลาไฟหมด เดี๋ยวพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยสิพาไปลองเปิดเบิ่งน้ำก่อน
เออ ก็ต้องชาร์จก่อนบ่แม่นติ
ลองเปิดได้ สายใส่ลงไป สายใส่ลงไป นี่พี่น้อง โอเคพี่น้อง แสดงว่าใส่ได้บ่ชำรุดเนาะ บ่ได้รีวิวให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ซื้อมาใส่ บ่รีวิวให้แล้ว เพิ่นบ่จ้างโฆษณาเนาะ คันเพิ่นจ้างโฆษณาก็สิรีวิวให้อยู่ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ รอชมคลิปหน้าต่อไป กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ใหญ่สำรวยแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกต่อไปเนาะจ้าเนาะ โอเคค่ะ